นะ
พี่ดอ จับไม่มันจับได้ไอ้อ้อมจับได้จับได้
ช่วยขยับออกจากทาง
<laughs> มาน้อย
ช่วยขยับออกจากทางเดิน
เขาคือนอบน้อมให้เรา
พี่ดอ
ก็ให้เราขยับออกทำไม
นิ่งนิ่ง
ใครเรียก ใครจะไปล่ะ
เก่งรุด เก่งใส่คัด เก่งรุด
ใช้เจ้าของไม่ไหว ไม่เดี๋ยวอยู่ห่างๆหน่อยแล้วกันอย่าชิดมาก แต่อยู่หลังมันมันระแวงหลังเราไม่รู้นะ จะได้ฉีดคนได้ไงไม่ได้ถาม
จะผ่านไหมแล้วทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
เดี๋ยวรอฉีด
โอ้ดูอ่ะ
จะไปอยู่ตอนนี้แหละ
อืม อีปีดอก สมกับเป็นหมาใช้งานจริงๆ
แก้กี่ตัวครับบอกเดี๋ยวแบบ
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
มีตัวเดียว
จะเอาดูรางวัล สุดยอด เรียกดังๆเลย ได้สิคะมันสวยกว่าเลยแล้วเนาะไอ้นั่นมันตัวเมีย
ดูมันเคลื่อนไหวยังไง
อืม ล้วงค่ะ
ไอ้นี่มัน อาชีพ
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ สุดยอด อืม
ต่อไปครับไซบีเรียนฮัสกี้ครับ สนามหนึ่งครับสำหรับการประกวดในรอบ specialty นะครับ รุ่น baby มาก่อนเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด และ หนึ่ง เก้า ครับไซบีเรียนฮัสกี้ สำหรับการประกวดในรอบ specialty